ร่วมกับผมด้วยก็เป็นอาสาสมัครด้วยนะครับขอต้อนรับพันโทสมจิตจงจอหอ
ค่ะ เย
สวัสดีครับส้ วัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้าย เหรียญเงินโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ร้อยเอกแก้วพงประยูร
เย
สวัสดี้ครับคุณแก้วครับเชิญครับ
โอ้
เราต้องขยับไปทางนู้นหน่อยไหมฮะมันจะได้ balance นิดนึงนะฮะอ่า
อ่ะเอาไม้ไม้ให้พี่แก้วกันแล้วกันตรงนี้
อ่า โอเค อันนี้ต้องให้สุภาพสตรีเป็นคนสัมภาษณ์ไหมฮะหนุ่มๆอยากคุยกับสุภาพสตรี
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็ พี่ขาวผ่องนะ ขออนุญาตเรียกนะคะว่าครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกอ่ากับการที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะ ไม่ได้ข่าวว่าเมื่อวานก็ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆด้วย
ใช่ครับ
เป็นอย่างไรไปทำอะไรกันมาบ้างนะไหนช่วยเล่าให้ต่อฟัง
ก็เมื่อวานผมกับน้องๆนะครับ ก็ไปไปแนะแนวการชกมวยสากลสมัครเล่น ไปสอนว่าเอ่อยืนที่ถูกต้องทำยังไง
อ๋อ
ออกหมัดที่ถูกต้องทำยังไง
ค่ะ
ก็มีสมรักมีสามคนให้ไปช่วยกัน
อ่า
ก็ แก้วก็เป็นคนล่อเป้า
รอเบา
สมจิตก็เป็นคนบรรยายไป
อ๋อ
ผมก็แสดงท่าทางไป
นี่เขาเขาเลือกตำแหน่งหน้าที่กันยังไงคะ
ก็ก็
เคยเป็นเป็นพระพระเอกมาก่อนต้องมาอยู่ตรงไหนนี้หรืออะไรเปล่า
คือคนไหนพูดมากๆนะครับ จะให้เป็นผู้บรรยายไป
<laughs> พูดมาก
สองคนเนี่ยครับ
ฟังฟังดูดีเนาะคนไหนพูดมาก
อ่าอย่าง อย่างผมพูดไม่พูดน้อยฮะ ก็แนะนำเด็กไป
อ้าวนี่พูดน้อยแล้ว
แก้วเนี่ย อย่างแก้วนี่ไม่ค่อยพูดเลยอ้าวล่อเป้าไป
ค่ะ รอเป้าไปนะอ๋
อ่า
มินาไม่ยอมถือไมค์บอกพี่ถือไปแล้วครับผมขอล่อเป้าอย่างเดียว
อนะ พี่แสวงยื่นให้ก็เอาเอาออกเลยนะโอ้นะคะแล้วเป็นยังไงคะอ่ะถามพี่สมรักบ้างได้เห็นได้เห็นแววของน้องๆบ้างไหมคะว่ามีความสนใจในกีฬาชนิดนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
เห็นแววเยอะเลย ไม่ได้มาเพิ่งมาเมื่อคืน
<laughs> อ๋อมาเมื่อคืนอ่านะ
อืม ยังไงเชื่อมืออยู่แล้วฮะ
เชื่อมือเชื่อมือ
เชื่อมือพี่พองอยู่แล้วครับ
คือคือเราเอ๊ะเพื่อจะเอาไปชกครับ แต่เห็นได้สอนให้เขารู้ว่ามวยเนี่ยมันออกกำลังกายได้
ค่ะ อ่า
พอออกกำลังกายแล้วจะได้ประโยชน์
ค่ะ
มันห่างไกลยาเสพติดได้ถ้าเรามีมีเวลาซ้อมกันเต็มที่เนี่ย
อ่า
คือมวยสมัยเนี้ยเป็นการออกกำลังกายอย่างชั้นชั้นชั้นยอดชั้นยอดเลยครับ
ค่ะค่ะนี่นี่พูดไม่เก่งเนาะ <laughs> อ่ะพี่สมจิตค่ะพี่สมจิตบ้างนะคะอยากจะให้พูดถึงว่าการจะเล่นกีฬาได้ดีเนี่ยนะ
ซอฟซอฟ
ครับ
คะจริงๆจะทำอะไรก็ตามแต่มันจะต้องมีในเรื่องของระเบียบวินัย
ครับ
อ่าอยากจะรู้ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือทำอะไรให้มันมีระเบียบวินัยได้ยังไงอ่ะ
จริงๆแล้ว
และและและต้องเจ็บมาเยอะก่อนด้วย
เจ็บมาเยอะ
ครับจริงๆแล้วทุกๆอย่างนะครับทุกอาชีพนะครับผมเชื่อว่าต้องทุกเราก็จะกว่าจะสำเร็จอะไรได้มันต้องผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่เรียนไปนะครับแต่เชื่อว่าถ้าหากเรามีความมีระเบียบวินัยต่อตัวเองนะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วมีการพัฒนาตัวเองผมเชื่อว่าทุกอาชีพทุกสาขาอาชีพทุกกีฬามันสามารถสำเร็จได้นะครับขอให้เราอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองทุกๆครั้งที่เราทำงานครับ นี่แหละฮะที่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 สำคัญที่ผมทำทำสำเร็จได้ครับ
คือหลายคนเวลาเรามองฮีโร่ใช่ไหมครับ เราจะมองตอนที่เขาประสบความสำเร็จแต่คุณรู้ไหมครับว่ากว่าเขาจะมาประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
โอ้โห เสียทั้งเลือดทั้งหยาดทั้งเหงื่อ โอ้ย
ก็
กว่าจะมาได้มันไม่ยากไม่ง่ายเลยนะ
ผมผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะฮีโร่นักกีฬาแหละครับทุกสาขาอาชีพนะ
ค่ะ
อาชีพกีฬาต่างๆหรือว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยต้องดูที่ต้นน้ำต้นน้ำกว่าจะถึงปลายน้ำมันเจออะไรมาบ้างนะครับก็เชื่อว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เราเจอสามารถที่จะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ความสำเร็จมันรอเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ
พี่แก้วครับ พี่แก้วอยากจะบอกอะไรน้องๆครับว่าเนี่ยดูอย่างพี่แก้วเนี่ยโอเค น้องเห็นว่าเอ้ยพี่แก้วฮีโร่ประสบความสำเร็จแต่อยากจะบอกอะไรน้องไหมครับว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยน้องๆต้องทำยังไง
ครับก็สำหรับผมนะครับก็อยากบอก <coughs> น้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าคนที่เกินเยาวชนแล้วก็ตามนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนหันมาเล่นกีฬากันเยอะนะครับเพราะว่ากีฬาเนี่ยบอกตรงครับว่าไม่มีโทษแน่นอนครับมีแต่ประโยชน์ครับเพราะอย่างน้อยเราก็ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเองในกีฬาที่เราชอบกีฬาถนัดไม่ใช่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นมวยอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นฟุตบอลเป็นตะกร้อเป็นวอลเลย์บอลแล้วแต่ที่เราชอบเราสามารถพัฒนาตัวเองได้คิดว่าสักวันนึงก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของทีมชาติของประเทศชาติได้ไปแข่งขันในนามของคนไทยมีธงชาติติดหน้าอกแล้วก็สามารถจะนำชื่อเสียงกลับมาสู่คนไทยแล้วก็สู่ตัวเองสู่ครอบครัวก็อยากให้ทุกคนหันเล่นกีฬากันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาก็ตามนะครับอยากให้ทุกคนหันเล่นครับเพื่อสุขภาพของเราครับ
เยี่ยมเลยครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ สบายดีป่ะสปปลาว
<laughs>
ขอบคุณครับประเทศไทยยินดีต้อนรับเด้อ
เออ
วันนี้มาวิ่งที่นี่ เดี๋ยวเดือนต่อไปเดี๋ยวพวกผมไปวิ่งที่นู่น
เออ
ได้บ่ได้บ่ได้เด้อโอ้ข้ามมาวิ่งที่นี่เลยนะครับ
<laughs> นี่เป็น
บ้านผมบ้านผมพี่น้องกัน
อ๋อ
ผมอยู่ขอนแก่นอยู่ขอนแก่นอยู่โคราชอยู่ไหน
<laughs> อยู่ระยองนี่
ระยองนี้
ระยองนี่
ครับก็ต้องบอกวันนี้ครบเลยสามประเทศเลยนะที่
พี่สั้น
ฮะ
มานะครับไทยสปปลาวแล้วก็เวียดนาม
ใช่ครับ สปปลาวเวียดนามใช่ครับ
ค่ะ
สวัสดีสบายดีแล้วก็ซินเจา
อ่า
เราจะวิ่งกันตั้งแต่มุกดาหาร
อ่า
ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวไปที่สวรรณเขต
อ่า
แล้วก็ไปต่อที่ดานังกันเลยดีไหมไปกันยาวๆเลยสามประเทศ
สามวันสามคืน
อ่าค่ะ
ครับผม
กว่าจะครบ
นะ
นะ
นะครับ
มันโอ้จบสวยมากเลยนะคะจบสวยมากมีการทักทายแฟนคลับนะคะทั้งสามประเทศนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะซูเปอร์ฮีโร่ของเราทั้งสี่ท่านที่ได้มาร่วมพูดคุยมาร่วมทักทายเดี๋ยวลงไปวิ่งด้วยไหมคะ
ครับไปครับ
ตอบไม่มั่นใจเลยค่ะ
พี่พี่บาสบอกเออปรึกษากันนิดนึงนะครับ
<laughs> เอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับฮีโร่ของเราทั้งสี่ท่านด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับผมครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับเวลาขอบคุณครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการนะฮะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าฮะเราจะเข้าสู่พิธีการ
ขอบคุณค่ะ